เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันเห็นอากงอาม่าทำนายว่าความก้าวหน้าต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นั้นจะมาจากความใจเย็น การมีน้ำใจและการให้เกียรติต่อบุคคลอื่น ในช่วงนี้หากใครคิดจะขยับขยายหรือลงทุนทำอะไรควรรีบทำ สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ ความรักคนโสดต้องใจเย็นๆรอกันไปก่อน เพราะดวงเนื้อคู่ในช่วงนี้ยังไม่มี ส่วนคนมีคู่ให้ระวังใจตัวเองให้ดี เพราะคุณมีโอกาสอาจจะเผลอไผลไปหลงมัวเมากับสิ่งของบางอย่างที่ไม่ใช่ของตัวเอง จำไว้ว่าเรื่องแบบนี้มีแต่จะทำให้ชีวิตตกต่ำลง การเงินถือว่าพอใช้ ในช่วงนี้พยายามอย่าใช้เงินมือเติบ เพราะไม่อย่างนั้นอาจทำให้เกิดการติดขัดเรื่องการใช้จ่ายเอาได้ ส่วนด้านการงานอาจมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างในบางเรื่อง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของการใช้คำพูด ในระยะนี้หากใครคิดจะหยิบจับหรือลงทุนทำอะไร บอกเลยว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ควรต้องรีบทำเลขมงคลให้โชค 25 35 55 57 73
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ